เอ็นจอยอะเบิล
การดื่มชาไม่ใช่เพียงแค่กิจกรรมทางสังคมในจีน แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน และสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์และอัตลักษณ์ของชาติ ชาติจีนมีประเพณีการดื่มชาที่ยาวนาน และมีความหมายในหลายมิติ ตั้งแต่การสร้างมิตรภาพ การแสดงความเคารพ ไปจนถึงการสื่อสารระหว่างบุคคลในทุกระดับของสังคม ไม่ว่าจะเป็นในฐานะของความเชื่อ หรือการรักษาสุขภาพ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับประวัติและความสำคัญของการดื่มชาในจีนอย่างละเอียด พร้อมกับการสำรวจว่าเหตุใดชาในจีนจึงไม่ได้เป็นแค่เครื่องดื่ม แต่มันเป็นวัฒนธรรมที่มีความหมายลึกซึ้งมากกว่าที่คุณคิดค่ะ ต้นกำเนิดของการดื่มชาในจีน ประวัติการดื่มชาในจีนถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ยาวนาน และเต็มไปด้วยตำนานและประเพณี โดยเชื่อกันว่าการดื่มชาเริ่มต้นในสมัยราชวงศ์ชาง หรือประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาล แต่อย่างไรก็ตาม ตำนานที่เป็นรู้จักกันมากที่สุดเกี่ยวกับการดื่มชาในจีน ก็คือตำนานของจักรพรรดิเซินหนง หรือจักรพรรดิในตำนานผู้ที่มีชื่อเสียงในการค้นพบการใช้สมุนไพรในการรักษาโรค โดยตำนานเล่าว่าวันหนึ่งจักรพรรดิเซินหนงได้ตั้งแคมป์อยู่ในป่า และขณะกำลังต้มน้ำร้อน ใบชาจากต้นชาได้หล่นลงไปในน้ำ ทำให้เกิดกลิ่นหอมและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งจักรพรรดิเซินหนงได้ลิ้มรสและพบว่าเครื่องดื่มนั้นทำให้ร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการดื่มชาในประเทศจีนค่ะ การแพร่กระจายและการพัฒนาการดื่มชาของจีน การดื่มชาในจีนไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่การค้นพบในตำนานเท่านั้นค่ะ แต่การผลิตชาและการดื่มชากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันในสังคมจีน ในช่วงราชวงศ์ถัง ในช่วงนี้ การดื่มชากลายเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมมากขึ้น โดยเฉพาะในหมู่ขุนนางและคนชั้นสูง ทั้งยังมีการพัฒนาในแง่ของวิธีการชงชา และการเพาะปลูกชาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จนทำให้ชาได้รับการยอมรับในระดับสากล และถูกส่งออกไปยังประเทศอื่นๆ ผ่านการค้าทางทะเล โดยเฉพาะการค้าผ่านเส้นทางสายไหม ส่วนในราชวงศ์ซ่ง การดื่มชาเริ่มเข้าสู่กระแสหลักของชนชั้นกลางในสังคมจีน ช่วงนี้เป็นช่วงที่จีนเริ่มใช้การชงชาด้วยใบชาแห้งที่เก็บจากต้นชาแทนการใช้ชาแบบผง การพัฒนารูปแบบการชงชาและการขายค้าชาเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้ชาได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในสังคมจีนค่ะ ประเภทของชาในจีน หนึ่งในความพิเศษของวัฒนธรรมการดื่มชาของจีน คือความหลากหลายของประเภทชาแต่ละชนิดที่มีการผลิตและรสชาติที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับวิธีการเก็บเกี่ยวและกระบวนการผลิต ซึ่งประเภทหลักๆของชาในจีน ได้แก่ หนึ่ง ชาเขียว ชาเขียวเป็นประเภทที่ได้รับความนิยมสูงสุดในจีน เพราะชาเขียวมีรสชาติที่สดชื่น และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ทำให้เป็นที่นิยมในการดื่มในทุกโอกาส ชาเขียวมีความสำคัญในด้านสุขภาพ เนื่องจากมีสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยบำรุงร่างกายค่ะ สอง ชาดำ ชาดำของจีนมีรสชาติที่เข้มข้น และมีกลิ่นหอมพิเศษ การผลิตชาดำจะผ่านการหมักและการอบแห้ง ทำให้มีสีเข้มและรสชาติเข้มข้นเมื่อเทียบกับชาเขียวค่ะ สาม ชาผูเอ๋อ เป็นชาที่มีชื่อเสียงในเรื่องรสชาติที่ซับซ้อน และสามารถเก็บรักษาได้ยาวนาน ชาผูเอ๋อ มีความสำคัญตรงการหมักใบชาและการเก็บชาจะช่วยรักษารสชาติของชาที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงตามเวลาค่ะ สี่ ชาขาว ชาขาวเป็นชาที่ผลิตจากยอดอ่อนของต้นชา ซึ่งมีรสชาติที่อ่อนและหอมหวาน เป็นชาที่มักนิยมดื่มในช่วงฤดูร้อน เนื่องจากมีความสดชื่น ห้า ชาอูหลง ชาอูหลงเป็นชาแบบที่มีการหมักบางส่วน โดยรสชาติจะอยู่ระหว่างชาเขียวและชาดำ มีความหลากหลายในการชิมรสชาติ และเป็นที่นิยมในหมู่ที่ผู้ชอบชารสอ่อนถึงกลางค่ะ ความสำคัญทางวัฒนธรรมและสังคมของชา การดื่มชาในจีนไม่ใช่แค่การดื่มเครื่องดื่มธรรมดา แต่ยังเป็นกิจกรรมที่สะท้อนถึงมารยาทและการสร้างความสัมพันธ์ในสังคม ตามประเพณีของจีนนะคะ จะมีการเสิร์ฟชาในพิธีกรรมต่างๆ เช่น พิธีแต่งงาน การต้อนรับแขก หรือแม้แต่กิจกรรมทางธุรกิจ มีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่าการดื่มเพียงแค่ชา เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของการเคารพและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ในพิธีการแต่งงาน การที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวเสิร์ฟชา เพราะว่าชามีความสำคัญในการแสดงความเคารพขอพรจากผู้ใหญ่ การดื่มชายังสะท้อนถึงการอยู่ร่วมกันในความสงบเสงี่ยมและสมานฉันท์ ซึ่งถือเป็นหลักการสำคัญในวัฒนธรรมจีนค่ะ การดื่มชาในจีนเป็นมากกว่าแค่การดื่มเครื่องดื่ม แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีความหมายลึกซึ้ง จากยุคสมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ชายังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งการเชื่อมโยงมิตรภาพ การเคารพ และการรักษาสุขภาพสำหรับชาวจีน การดื่มชาไม่ใช่เพียงแค่การเลือกเครื่องดื่มในชีวิตประจำวัน แต่เป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรม ที่มีอิทธิพลต่อวิธีการดำเนินชีวิต และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในสังคมจีนค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ